ครอบครัวอเมริกันช็อก พาลูกนั่งรถทัวร์ไทยครั้งแรกเจอประสบการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อน นี่คือการเดินทางของครอบครัวชาวอเมริกัน จากช่องโกเวเดอครอบครัวนักผจญภัย ที่รักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจพวกเขาเคยออกทริปมาแล้ว หลายประเทศทั่วโลกแต่ครั้งนี้ถือเป็นทริปที่พิเศษ เพราะพวกเขาเลือกประเทศไทยเป็นจุดหมาย และตั้งใจจะไปสัมผัสความสวยงามของเกาะช้างเกาะที่เต็มไปด้วยธรรมชาติน้ำทะเลใส แต่ความพิเศษไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทางเท่านั้น เพราะระหว่างทางพวกเขายังเลือกที่จะใช้ การเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะของไทยเพื่อเรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์แบบที่นักท่องเที่ยวทั่วไป อาจไม่ค่อยได้ลองด้วย แล้วการผจญภัยครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสนุกความท้าทาย หรือเซอร์ไพรส์อะไรบ้าง ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ในวิดีโอของพวกเขาเริ่มต้นด้วยบรรยากาศยามเช้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น วันนี้เป็นวันเดินทางของพวกเขาครับ พวกเขาตั้งใจจะพาลูกสาวตัวน้อยไปสัมผัสหาดทรายสวยๆที่เกาะช้าง โดยเริ่มต้นการเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงเช้า พวกเขาเลือกใช้บริการ บี ที เอส เพื่อเดินทางไปยังจุดขึ้นรถทัวร์ จากนั้นก็นั่งรถทัวร์ของบขสใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง เพื่อไปถึงจังหวัดตราด เมื่อถึงตราดแล้วก็ต้องข้ามเรือเฟอร์รี่ไปยังเกาะช้างอีกต่อหนึ่ง นับเป็นการเดินทางที่ยาวนานแต่ก็น่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยครับ และตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปสัมผัสทะเลสวยๆของไทย หลังจากเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อก็รีบเข้าไปปลุกลูกสาวตัวน้อยครับ แต่ดูเหมือนว่าน้องจะยังไม่อยากตื่นเลยครับ พอคุณพ่อเข้าไปปลุกน้องก็งัวเงียสุดๆ พ่อทักทายไปว่าสวัสดีตอนเช้า แต่น้องฟอลคอนตอบกลับมาด้วยเสียงอู้อีว่าไม่ไม่ ไม่สวัสดีตอนเช้า น้องยังคงนอนซุกอยู่ใต้ผ้าห่มไม่ยอมลุกขึ้นง่ายๆ คุณพ่อเลยถามต่อหนูต้องการอะไรไหมหนูอยากกินอาหารเช้าไหม แต่สาวน้อยตอบกลับมาแบบไม่ลังเลเลยว่า no no พ่อเอาคัพเค้กกล้วยหอมมาให้หนูอยากกินไหม คุณพ่อเลยพูดปลอบใจลูกต่อ หนูจะต้องตื่นเต้นแน่ๆเลยเมื่อเราเดินทางไปถึงทะเล แต่ดูเหมือนว่าน้องฟอลคอนจะยังไม่พร้อมลุกขึ้นมาเลยครับ ขณะที่ทุกคนเตรียมตัวออกเดินทาง คุณแม่ของน้องฟอลคอนก็มาเล่าให้ฟังว่า ตอนนี้เธอกำลังป่วยและป่วยมาติดต่อกันถึงสองวันแล้ว แม้ว่าจะยังไม่หายดี แต่เธอก็ยังคงต้องเดินทางต่อไป คุณพ่อได้ยินแบบนั้นก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เขาพูดติดตลกว่าหวังว่าผมจะไม่ป่วยไปอีกคนนะ ถ้าป่วยกันทั้งสองคนสงสารเบบีแย่เลย ตอนนี้ครอบครัวของพวกเขาขึ้น บี ที เอส แล้วครับ คุณพ่อหันไปชมลูกสาวว่าหนูเก่งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปนอนต่อกันนะ เมื่อเดินทางมาถึงขนส่ง ทุกคนก็รีบซื้อตั๋วและขึ้นรถกันอย่างรวดเร็ว ตอนแรกพวกเขาคิดว่ารถจะออกทันที เลยรีบขึ้นรถกันแทบไม่ทัน แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าต้องรออยู่นานกว่ารถจะออกครับ ระหว่างรอรถฝนก็เริ่มตกลงมา โชคดีที่พวกเขาพกข้าวกล่องและขนมมาด้วย ลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาก็เลือกทานมินิคัพเค้กกล้วยหอม ส่วนคุณพ่อเองก็เริ่มรู้สึกหิวมาก เพราะว่ายังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลย หลังจากเดินทางมาได้สักพัก คุณพ่อก็เล่าต่อว่า ไม่คิดเลยว่าการใช้ชีวิตบนรถทัวร์จะลำบากขนาดนี้ ไม่มีอาหารไว้คอยบริการ แถมยังไม่สามารถเปลี่ยนเมนูอาหารที่มีอยู่ได้เลย พูดง่ายๆก็คือ มีอะไรก็ต้องกินไปก่อน คุณพ่อพูดติดตลกอีกว่า ผมนี่กินข้าวกับไก่มาห้าวันติดแล้ว พูดจบก็ยิ้มอ่อนๆให้กับตัวเอง แต่โชคดีที่ยังมีมินิคัพเค้กกล้วยหอมของลูกสาวติดตัวอยู่ คุณพ่อบอกว่าขนมตัวนี้คือของสำคัญ ต้องพกติดบ้านตลอด เพราะมันช่วยชีวิตครอบครัวเขาไว้ได้เยอะเลย จากนั้นคุณพ่อก็ชี้ไปที่ที่นั่งข้างๆ ที่ดูเหมือนจะว่างเปล่า ก่อนจะอธิบายว่า เราเลยซื้อที่นั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งที่ เพื่อใช้วางกระเป๋าและสัมภาระเพิ่มเติม วันนี้พวกเขาซื้อตั๋วสี่ที่นั่ง เพราะต้องเดินทางยาวนานถึงเจ็ดชั่วโมง คุณพ่อบอกว่า ผมรู้สึกเกรงใจไม่อยากนั่งเบียดกับใคร แบบนี้สบายใจกว่าและสะดวกกว่าเยอะ แถมยังช่วยให้ลูกสาวของเขามีพื้นที่มากขึ้น อยากนั่งกับคุณพ่อหรือคุณแม่ก็สลับที่นั่งกันได้ง่าย และไม่รบกวนใครด้วย ตัดปัญหาไปเลย ตอนนี้รถออกแล้ว ทุกอย่างดูราบรื่นไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ไม่นานนัก พนักงานเดินมาแจกของฟรีครับ ในถุงมีขนมหนึ่งห่อ น้ำผลไม้หนึ่งกล่อง และน้ำดื่มหนึ่งขวด คุณพ่ออดไม่ได้ที่จะพูดถึงสโลแกนของบริษัทขนส่ง ยืนหนึ่งเรื่องความปลอดภัย ตอนนี้น้องฟอลคอนหลับอยู่ข้างคุณแม่ เธอกอดตุ๊กตาน้องกระต่ายคู่ใจไว้แน่น หลังจากนั่งไปได้สักพัก สาวน้อยฟอลคอนก็ขอเปลี่ยนที่นั่ง อยากมานั่งข้างๆคุณพ่อบ้าง แต่ที่น่ารักสุดๆก็คือ น้องฟอลคอน bye bye ทุกอย่างที่เห็นครับ เจออะไรก็ bye bye หมดเลย เป็นโมเมนต์เล็กๆที่ดูอบอุ่นมากๆ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆภาพก็ตัดมาที่น้องฟอลคอน เธอเกิดอาการอาเจียนครับ เลอะเทอะไปหมด ทั้งเสื้อผ้าผ้าห่ม แม้แต่ตุ๊กตากระต่ายคู่ใจของเธอก็ไม่รอด คุณพ่อถึงกับอึ้ง ไม่ทันตั้งตัวเลย ตอนนี้คุณพ่อเริ่มกังวลเล็กน้อย กลัวว่าน้องจะอาเจียนอีก เพราะปลายทางยังอีกไกลมากๆ เลยให้น้องดูดจุกนมไว้ก่อนเพื่อช่วยให้สบายท้องขึ้น และแล้วรถทัวร์ก็มาถึงจุดข้ามฟาก คุณแม่ไม่รอช้ารีบพาน้องฟอลคอนไปเข้าห้องน้ำทันที อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้กลับมาสดใสน่ารักเหมือนเดิมแล้วครับ หลังจากเดินทางมายาวนาน คุณพ่อของน้องฟอลคอนก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยสุดๆ ไหนจะต้องแบกสัมภาระ ไหนจะต้องคอยดูแลลูกน้อย แถมการเดินทางยังยาวถึงเจ็ดชั่วโมง แต่แล้วเสียงเล็กๆของน้องฟอลคอนก็ดังขึ้น แม่จ๋าดูทะเลสิ น้องตื่นเต้นมาก เห็นน้ำทะเลสีฟ้าใสแววตาเป็นประกายสุดๆ บรรยากาศดีมากๆ แต่ที่ดีไปกว่านั้นคือ สาวน้อยฟอลคอนไม่มีทีท่าว่าจะอาเจียนอีกแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาขึ้นรถสองแถวเพื่อไปที่พักแล้ว ค่าโดยสารคนละหนึ่งร้อยบาท ส่วนน้องฟอลคอนนั่งฟรีจ้า แต่ที่ทำให้ทุกคนตกใจคือ เฮ้ย ทำไมขับเร็วขนาดนี้ คุณแม่ของน้องฟอลคอนถึงกับจับราวแน่เลยนะครับ ในที่สุดก็ถึงรีสอร์ทแล้ว คืนนี้พวกเขาจะพักที่ที่พารารีสอร์ทกันนะครับ สิ่งที่น้องสนใจที่สุดก็คือรูปปั้นกบ ที่วางอยู่บนบ่อน้ำหน้าห้องพัก น้องหัวเราะใหญ่เลย ชอบมากถึงขนาดลูบกบไปมา เอ็นดูสุดๆ สำหรับคืนนี้ ที่พักราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคืน และคุณแม่ของน้องฟอลคอลก็ได้มารีวิวห้องให้ชมกันนะครับ คุณแม่บอกว่า ห้องน่ารักมาก ราคานี้ถือว่าโอเคสุดๆ เตียงก็นุ่มน่านอน รวมๆแล้วพอใจมากๆ แล้วภาพก็ตัดมาที่น้องฟอลคอลกำลังนั่งอยู่บนเตียงนอนนะครับ ก็เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางที่แสนยาวนานของครอบครัวที่น่ารักนี้นะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวในวันนี้ครับ
ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ